สวัสดีค่ะทุกคนมาแนะนำตัวอีกครั้งนะคะป้าเปิ้ลมหาโชคค่ะมาแนะนำการสวดมนต์บทหนึ่งอิติปิโสถอยหลังนะคะ ขอให้มีสติมีสมาธิมีปัญญา มาสวดมนต์ตั้งนะโมสามจบก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ติวาคพโตพุทธังสานุตมะวะเตสาสติละสามะธัมสะลิโปโรตานุอทุวิกโรโทคสุโนปันสัมนารัชชาวิโทพุทสัมมาสัมหังละอาวากปโสปิติอิติวาคปโตพุทธังสานุตมะวะเตสาทติละสามะธัมสะลิโปโรตานุอทุวิกโรโทคสุโนปันสัมนารัชชาวิโทพุทสัมมาสัมหังละอาวากปโสปิติอิติวาคปโตพุทธังสานุตมะวะเตสาทติละสามะธัมสาลิโปโรตานุอทุวิกโรโทคสุโนปันสัมนารัชชาวิโทพุทสัมมาสัมหังละอาวากปโสปิติอิติวาคปโตพุทธังสานุตมะวะเตสาทติละสามะธัมสาลิโปโรตานุอทุวิกโรโทคสุโนปันสัมนารัชชาวิโทพุทสัมมาสัมหังละอาวากปโสปิติอิติวาคปโตพุทธังสานุตมะวะเตสาทติละสามะธัมสาลิโปโรตานุอทุวิกโรโทคสุโนปันสัมนารัชชาวิโทพุทสัมมาสัมหังละอาวากปโสปิติอิติวาคปโตพุทธังสานุตมะวะเตสาทติละสามะธัมสาลิโปโรตานุอทุวิกโรโทคสุโนปันสัมนารัชชาวิโทพุทสัมมาสัมหังละอาวากปโสปิติอิติวาคปโตพุทธังสานุตมะวะเตสาทติละสามะธัมสาลิโปโรตานุอทุวิกโรโทคสุโนปันสัมนารัชชาวิโทพุทสัมมาสัมหังละอาวากปโสปิติอิติวาคปโตพุทธังสานุตมะวะเทสาทติละสามะธัมสาลิโปโรตานุอทุวิกโรโทกสุโนปันสัมนารัชชาวิโทพุทสัมมาสัมหังละอาวากปโสปิติอิติวาคปโตพุทธังสานุตมะวะเทสาทติละสามะธัมสาลิโปโรตานุอทุวิกโรโทกสุโนปันสัมนารัชชาวิโทพุทสัมมาสัมหังละอาวากปโสปิติอิสาธุสาธุจบ บทนะคะ สวดวันละแค่นี้ค่ะนะคะ